อ๋ออัน10ล้อจักบาท
ดันบาสได้เลยครับ
10ล้อ
เวลาเราทานี่มันสิช่วยให้รองพื้นที่เราใช้นี่ติดหน้าได้โดน
อ๋ออ๋อ
แม่นตัวนี้
เร่งรองพื้น
เฮ็ดให้รองพื้นเวลา มันสิอยู่ได้ฮอดเช้าจั่งซี้แหมค่ะช่วยได้แล้วก็มาใส่รองพื้น
ถึงแม้ว่าสิเมาปานใดมันก็ต้องอยู่ได้แม่นบ่
แม่นพ่อมันจะบ่ไหล พ่อก็ได้
มาถามเรื่องแต่งหน้าซัดกับฮอดแอลกอฮอล์
พ่อหนูรับมื้อนี้ปีนี้เป็นหงส์ฟ้าว่ามันหงส์ทองนะพ่อ
<laughs>
คนละบทเด้อพ่อ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการไปทัวร์ แล้วก็ทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ แต่ไม่ทุกวัย เบิ่งแล้วมีแต่รวยกับรวย เบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โลกของเผิ่งเนี่ยนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ มายามน้ำเพชร มายามน้ำเพชรเพิ่นแต่งหน้า สิถามเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นแต่งหน้าแบบใด
แต่งหน้าโทนเมียฝรั่ง
โอ้มีฝรั่ง อันดับแรกเฮาเฮ็ดหยังก่อน
อันตอนพ่อขั้นแรกอันรับแรกมันบ่พอหนูก็จะ
เฮาก็ต้องซื้อเครื่องสำอางก่อนแม่นบ่
ใช่ค่ะอันดับแรกคือซื้อเครื่องสำอางก่อนพ่อพูดถูกมาก
เครื่องสำอางแล้วก่อนจะซื้อเครื่องสำอางเราก็ต้องหาทุนก่อน
ใช่ค่ะเราต้องมีทุนก่อนแต่ถ้าเราไม่มีทุนใช่ไหมคะเราต้องมองหาแล้วว่า
เออ
<laughs>
โอ้ยเป็นร่างเกียรติอยู่ครับ
โอ้ยไฟดับแล้วโคตรสุก
ได้ไป
ได้แล้วได้เป็นระยะ
โอ้ย
อันดับแรกมันบ่พอ
ครับ
เฮาบ่มีปัจจัยมันบ่พอเฮาต้องมองหาสิ่งรอบข้างเฮาก่อน
เออ เฮาต้อง เริ่มจ่ายแล้วว่าเลขบัญชีเฮาอยู่ธนาคารใดมัน
ค่ะ แม่นค่ะบ่แต่ว่าคันเฮาเห็นว่าอันใดพอจำได้เฮาก็ไปจำก่อน <laughs> อาทิเช่นทอง
ว่าอย่าว่าแต่ท่องเถอะแต่ศีลก็ได้จำมาติ
สิ่งก็จำค่ะจำแน่บ่จำแน่ทองนี่จำเลยค่ะเพราะว่าบ่มีเงินเดี๋ยวกว่าเราสิได้ออกงานพ่อว่าจ่ายหยังแหน่ค่ามงกุฎค่าชุดค่าเครื่องเพชรค่าเครื่องประดับ ราวๆถ้าคน หนึ่งก็สิประมาณหลายอยู่พ่อเบิดหลายอยู่
ขนาดพ่อน่ะเบิ่งหน้าพ่อซ้ำนี่พ่อก็
เบิดหลายบ่พ่อ
เครื่องสำอางบ่เบิดหลายดอก แต่ว่า
มันสิเบิดหลาย
เฮาก็ซื้อเต็นท์ ซื้อเตียงซื้อหม้องอยู่หม้องเซา
ก็เบิดหลายอยู่เด้เนาะทุกอย่างก็เป็นองค์ประกอบร่วมกันหมดเนาะ
หลายอยู่ เมื่อวานนี่เบิดเกือบ 2,000
คืนโชว์เลิกเตยกันเลิศขอบคุณนะคะ
ขนาดตลก โอ้นี่ว่าในลงหยังมันบ่นี่
ลงแล้วค่ะ
ลงแล้วบ่นี่
อันนี้อันดับแรกเด้พ่อ สมัยตะกี้เฮาสิใส่ไม่เยอะบ่พ่อ
ไม่เยอะมากล่องเว่
ใช่ค่ะ
อัน ลูกเกิดบ่ทันล่องเว่น้องพ่อ
ลังเวท่านพ่อท่าน
ทันอยู่บ่
มันสิมีแป้งด่านน็อต
เออ
มันจะมีรองพื้นที่ว่าเป็นสก๊อตหลอดนะพ่อสมัยนั้นสมัยนั้น
เป็นหลอด
แต่ทุกวันนี้มันก็จะเริ่มแบบว่าพัฒนาการมาเรื่อยๆ
บ่ว่าบ่หยังว่าที่ต้องเรื่องแพงขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆมันเป็น เนาะแต่ก็แปลกเหมือนกันบางทีมันหนูว่ามันเป็นแฟชั่นด้วย
แต่ก่อนก็ล่องเว่นี่แหล้วเขาเจ้าก็ลง
ซุมื้อนี้พัฒนาการก็ แต่ว่าลูกน่ะจะมีเทคนิคการหนึ่งลูกเป็นคนผิวแห้ง
อ๋อ
ลูกเป็นคนผิวแห้งลูกก็สิใช้น้ำอบน้ำตบก่อนเช็ดหน้าให้สะอาดแล้วก็ใช้น้ำตบ
อ๋อ อ๋อ
รุ่นใดก็ได้แล้วแต่เราสิสามารถซื้อได้หรือว่าแบบนี้หรือว่าเราแบบว่าตามความชอบหรือว่า
อืม
เราบ่แพ้จั่งซี้นะเราก็ใช้น้ำตบเนี่ยตบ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 เพื่อ
อืม
เพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าก่อน
อืมคนบ่ต้องตบมันบ่
คนตบบ่ได้พ่อ
<laughs> เบิ่งบรรยากาศห้องพักขออนุญาตบาดคำ
ห้องพักค่ะ รกจักหน่อยพ่ออันนั้นว่าได้เก็บเรียบร้อยได้นี่พ่อ
เออเป็นการแต่งหน้าของเพิ่น
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็พอใส่น้ำตบแล้วเราก็มาใส่พับตัวนี้
อืมพับผาสิว่าติ
ผ้ามือผ้ามือ
อ๋อ
ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนแบบว่า
แล้วก็ เข้ามา
เวลาเราทานี่มันสิช่วยให้รองพื้นที่เราใส่นี่ ติดหน้าได้โดน
อ๋ออ๋อ
แม่นตัวนี้
เร่งรองพื้น
เฮ็ดให้รองพื้นเวลา มันสิอยู่ได้ฮอดเช้าจั่งซี้นะค่ะช่วยได้ แล้วก็มาใส่รองพื้น
ถึงแม้ว่าสิเมาปานใดมันก็ต้องอยู่ได้แม่นบ่
แม่นพ่อมันจะบ่ไหล พ่อก็ได้
<laughs> มาถามเรื่องแต่งหน้าซัดกับฮอดแอลกอฮอล์
พ่อหนูรับมื้อนี้ปีนี้เป็นหงส์ฟ้าว่ามันหงส์ทองนะพ่อ
<laughs> เล่น
คนละบทเด้พ่อ หงส์ทองนี่ก็คือไปบ่เป็นเลยเด้พ่อหงส์ทองนี่
เออแม่เดี๋ยวพ่อสิเอาโซดาไปใส่อยู่บัดนี้
แม่นพอเราใส่อันนี้แล้วเราใส่รองพื้นพอใส่รองพื้นเราก็ใส่แป้งฝุ่น
อืม
แบบบางๆก่อนแล้วก็ปัด เราก็ shading ก่อนนำคางนำหยังหมู่เราแบบว่าเป็นคนหน้าเหลี่ยม
อืม อืม
เหลี่ยมเด้อซื่อเด้พ่อ โอ้ยเหลี่ยมจัดเด้พ่อคนละเหลี่ยมเด้พ่อ
คนละเหลี่ยมมันว่า
คนละเหลี่ยมไหนคนละเหลี่ยมอันนี้
เออ
โครงหน้าแต่ละคนบ่คือกัน
เออ
บางคนก็ใส่หลาย
เดี๋ยว จักหน่อยจังสิมาเบิ่งเพิ่นเขียนคิ้ว
ค่ะ เดี๋ยวสิบอกนะคะว่าแปลงโฉมมาแล้วสิเป็นจั่งใด
สิคิ้วว่าสิเป็นหมอดูได้บ่บัดเขียนคิ้วน่ะ ถ้าเขียนคิ้วๆนี่สิเป็นหมอดูได้เด้
โอ้ยพ่อก็ได้ คนละคิ้วพ่อคนละคิ้วอันนั้นคนละคิ้วเขียนคิ้ว
เดี๋ยวจักหน่อยจังมาหาอันน้ำเพชรครับพี่น้องครับแล้วเบิ่งคิ้ว
ค่ะเดี๋ยวจะมา
จ้าเอ๋โอ้ยว่าจะไปหาโคตรสกหน่อยมาพอไอ้น้องแพ้ซ้ำ เออน้องแพ้แต่งกำลังแต่งหน้า
กำลังแต่งหน้า
อ๋อมันมีฉากเตยก่อนแม่นบ่
แม่นพ่อแต่หั้งบ่มีน้องแพรดอกน้องแพรก็แต่งไว้เพื่อเพิ่นนั่นเอาไปเพิ่มอีกรอบสองจ้า
แพ้ แพ้ไปร้องเพลงอะไรเขาบอกหรือยัง
บอกแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ได้ร้องเพลงแคน
อ๋อ
อ่า
อันมันเหนียวบ่
ฉันนั่งหาอยู่เดี๋ยวนี้
แม่เหมียวบ่มา
อ๋อ
ก็เลย ให้พี่เจ้าไปร้องเพลงแม่เหมียว
เป็นฉันเสีย
แต่งเองเลยบ่แต่งหน้า
แต่งเองค่ะพ่อ
เออปีเสีย ให้ฉันขายเล็กหน่อยละ
บ้านไหนก่อน
เปิดอุปกรณ์ใหม่เบิดได้มื้อนี้
เต้โอ้แหกมันตัวนี้
แหกหมานค่ะ ยังอยากให้มันคุ้ม
ไปหาน้ำเพชรมันเพิ่นกำลังไลฟ์สดทาง TikTok
น้องแพรก็ว่าสิไล่ตอนแรกเอ้ยบ่ไล่หรอก
เอ้าน้องแพรก็เล่น TikTok คือกันบ่
เรียนค่ะพ่อ
เอาติ
ฝากช่องนำเด้อค่ะ
เอา น้องแพรเฮ็ดช่องมัน TikTok บ่ ช่อง
เฮ็ดช่อง TikTok ค่ะน้องแพรภาษาอังกฤษนะคะแพรภาษาอังกฤษแพรพรพิมลภาษาอังกฤษนะคะ TikTok
อ๋อแพร
แล้วก็ช่อง YouTube แพรวา
เอ้า YouTube เพิ่นก็เฮ็ดติ
YouTube ก็เฮ็ดพ่อแพรวาพรพิมล Official
โอ้ยผู้ใดเตะปลั๊กไฟอีกแล้ว
แล้วก็เพจแพรวาพรพิมลปฐมบันเทิงศิลป์แฟนเพจนะคะฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ สา วกาฬสินธุ์บ่สิ้นหวัง
สาวกาฬสินธุ์บ่สิ้นหวังผู้อื่นสิ้นหวังเบิด
ที่ละอยู่กาฬสินธุ์เนาะ
แม่นค่ะเป็นคนกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
ตาคุมบ่อนที่แขแจ้งหางเพิ่นนะ ใกล้ได้จักเปอร์เซ็นต์ทำนี่เขาเอิ้นจักเปอร์เซ็นต์ทำ
อันนี้คือขั้นตอนแรกค่ะ
ตอนแรกได้เจ็ดนี่
แม่นขั้นตอนแรกก็ เราก็ใส่ แนวกันบ่ให้หน้าหยือเอาง่ายๆหน้าหยือก็คือหน้าแบบหน้าลอกหน้าหยังจั่งซี้นะคะให้มันอยู่สอดแจ้ง
เยอะ
แล้วเราก็จั่งมาใส่กันแดด
ผมมีกันแดดนำหมอนขึ้นก็ได้
แม่นค่ะพ่อกันแดด
ใช้เฮียงกันแดด
มันถูกไฟเด้พ่อ
โอ้ติ
แม่นเรา
โอ้
ต้องใส่กันแดดเพราะว่า ไฟมันหลาย
สบว่าบ่ได้แท้พ่อหน้าพ่อคือเฒ่าแท้บ่ได้แท้
บัดนี้มันสิขึ้นฝ้ายามเราเฒ่ามาเพิ่นก็เลยให้แนะนำให้ใส่กันแดดก่อน
หน้าสิสูงว่าติ
<laughs>
<laughs> สิขึ้น <laughs> เฒ่ามาหน้าสิสูง
แล้วก็จั่งมาลงแป้ง บัดนี้ก็สิบล็อกตาทีนี้ค่ะบล็อกตาแล้วจั่งมาเขียนคิ้วคราวเดียวแล้วก็แล้วแต่งท่าเพิ่น
บ่ได้ยาก หน้าเพิ่นแต่งง่าย
<laughs>
หน้าเพิ่นแต่งง่ายฝากพี่น้องเบิ่งแยงลูกสาวเมืองกาฬสินธุ์แพรวา
พรพิมล
พรพิมล Official
ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะฝากเป็นลูกเป็นหลาน
พ่อหนูลูกยังไม่ได้เครื่องเลย
แล้วไปก็คิวนั่นน่ะ
คิ้วยังไม่ทันได้เลยพ่อแล้วแต่บังตา
โอ้นี่ครับลงคิวโอ้
ตานี่เป็นอะไรที่แบบเขียนโครงยากมากเลยนะพ่อ
ตาเรายังเว้ายากตัวคันใหญ่แค่นี้
แม่นค่ะตาเวอร์ยากตาเรียนจะให้โล คือตีไก่ไปจั่งซั้นเว้ยตาหนูเด้นั่น
โอ้นี่คิ้วแม่นบ่นี่คิ้ว
ไม่อันนี้บล็อกตาค่ะพ่อ
อ๋อบ่ได้เขียนบ่ได้ลงคิ้วแม่นบ่นี่
วันนั้นหนูลงคิวค่ะลงคิวนี่มันต้องเป็นอันดับสุดท้ายหมู่
โอ้
เพราะว่า คิวมันเป็น มันลงยากค่ะพ่อ
ครับขอบคุณน้ำเพชรที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก็ เราก็ต้องแบบว่า แอบ finale นิดนึงนะคะพ่อ
อืมครับนี่ครับ
แอบฟิวนั่ง
นี่เบิ่ง เฉพาะอายุละเอียดละออยเดียวแต่งหน้าเนาะ น้ำเพชรบอกตา ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคน
บ้าน
ฝากช่องพ่อใหญ่เผิ่ง
ค่ะเดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยวจะให้พ่อถ่ายอันพ่อเบิงตอนแต่งหน้าแล้วเนาะพ่อเนาะ
<laughs> โอ้ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ
ได้ ค่ะ อันนี้ ได้การแต่งตามาจากป้าแดกค่ะ
โอ้
อันเหลี่ยมๆนี่ว่ายังได้ค่ะ
<laughs>
ฟอยอันฟอยยังก็พอเล่าฟอยยังก็พอ
เราอ่อน เรากระดาษฟอยล์บ่
เอากระดาษฟอย
แนวเผาปลานั่น <laughs> เรามาติด ครับน้ำเพชรกันครับครับโอเคครับ
เนี่ยอันนี้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับพามาเบิ่ง โอ้ยเบิ่งพี่น้องอุปกรณ์เพิ่น งามคักงามแน่ อลังการงานสร้าง ด้านหลังเวทีการเตรียมงาน ก่อนการแสดง
มันจะพูดอยู่เนี่ยนี่บอก
พี่น้องนะ พูดนะ งามหลาย เป็นไงงามๆ อลังการอลังการนั่งกันหมด โอ้ลูกสาวคนสวย สวัสดีค่ะ <laughs> เตรียมอุปกรณ์มาลูก กินข้าวแลงไป
ยังอยู่ค่ะของข้าว
โอ้ฝ่าวนำอุปกรณ์
เหลี่ยมงานก่อน
โอ้
นี่แหละครับเบื้องหลังความอลังการ
เรื่องงานความอลังการเตรียมงานยามมื้อแลงเนาะ คันหน้าหนาวก็สิ ตุบสูบเนาะ <laughs> ต้องใส่พัดลมเป่าเพื่อให้มัน บ่ให้มัน บ่ให้มันซุ่มเนาะ
แม่นต้องเอาพัดลมเป่ามันยังฟู
งาน แต่ละงานน้องเบิ่งแต่ละงาน คนน่ะ บูบวาบบูบวาบ สวยงาม อันนี้งามคัก ครับ เก็บทุกรายละเอียดที่ดีครับ อันนี้ก็สมงามแท้ ให้พ่อเบิ่งนำแน่ หันมาเบิ่งอยู่ข้างหน้า คือเหลี่ยมคักแท้ สวยงาม พระราม พระราม
เวอร์ไว้ก่อน
เวอร์ไว้ เวอร์ไว้ก่อน
เวอร์วังอลังการ
คน
เขาบ่เสียบเทื่อละขน เขามัดจุ่มกันเทื่อละห้าหกขน แล้วก็มาเฮ็ดเป็นก้านเดียว ให้มันได้เวอร์
หลายชั้นหลายขั้นหลายตอน ออกมาเป็นความสวยความงาม งามคักงามแน่ บรรยากาศหลังเวที มาพี่น้องให้เบิ่ง ดนตรีก็กำลังมิก มาฟังเสียงแซกหวาน แซก
ของอาจารย์เปา โอเคครับ
แซกในตำนานครับ
โอเคครับ
ขออัน 10 ล้อ
ดันบาสได้เลยครับ
10 ล้อ โอ้ สุดยอด สำบายดี
สบายดีครับ
พ้อกันยามมื้อแลง รอแล้ว มื้อนี้รอแล้ว
สบายดี
มาลูกเจ้าบ่นี่
ลูกผมแต่สมัยผมเป็นบ่าวครับ อยากอาย
อยากอายดิ ผมมาเปรียบเทียบกันนู่นเนาะ แน่นอน
แต่สมัยเป็นบ่าว
เคยเป็นบ่าวพูดแบบพูดนะ
เคยเป็นอยู่เทื่อนึง
คีย์บอร์ดในตำนานครับพี่น้อง อาจารย์เติง ไอ้หนุ่มจากเมืองพนมไพร โสดแม่นบ่ตอนนี้
ครับผม
โอ้ย สุดยอด สุดยอด
โอเคครับ
คีย์บอร์ด สุดหล่อ ครับพี่น้องมาเบิ่งการเตรียมงานครับ ค่ำมาก็สิประมาณนี้เสมอเสมอ นี่คืองานมื้อนี้ครับ สาดเริ่มเข้ามาแล้วครับ นี่บ่ทันได้หลาย
พ่อมาสายนี่เหรอ
โอเคครับ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้า นี่คือบรรยากาศการเตรียมงานของอาจารย์นักดนตรี แล้วก็แดนเซอร์ การเตรียมพร้อม พาพี่น้องเบิ่งหลายๆ อย่าง เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งการทำงานของทุกแผนกทุกฝ่าย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ